โอเคครับผมพี่น้องเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับในการอัดบั้งไฟท่อ PVC ขนาดท่อ2 นิ้วนะครับพี่น้องนี่ น้ำหนักก็7 โลโล 6 โล 9นะครับพี่น้องก็ถือว่ามาตรฐานนะครับสวยงามดีนะครับบอกนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นรอชมน้ำกันครับพี่น้องวันพุธนะครับ วันพุธจักบังครับ
สอง
สองบังนะครับวันพุธ
อย่างละสอง
สองบังนะครับบังละ จุดให้พร้อมบังละ
เอาอำเภอข้างสองครับ
มันไกลๆนะครับพี่น้องไม่ต้องไปไกลนะครับ โอเคนะครับโอ้มีให้เซยอยู่ในบังไฟ
ไปจอพญาแถน
สวัสดีครับพี่น้องพร้อมเฮาเลาะเล่นกินคือเอาครับผมมาทานพี่น้องมื้อนี้ มาอยู่บอกแล้วครับมื้อนี้ บอกไฮโดรลิตนะครับของค่ายนี่ครับค่ายเพิ่นนี่ ย่ามแดงเพิ่นนะครับ เพิ่นกำลังไปเอาทรายมาพี่น้องนี่
ใส่เบิดครับผมว่าใส่เบิด
ทรายมาจากไสครับจาน
นี่เรื่องอยู่ห่วยแหละ
ทรายหวยพี่น้องมองซื้อดอกรุ่นนี้ฟรีอย่างเดียว
ใส่สื่ออัดบ่ได้
นี่ครับเจ้าของบอกครับเจ้าของบอก สร้างยังครับนี่
ช่างอบย่ามแดงครับ
เทียบเวลาครับนี่ข้อร้อยวิทอสอง <laughs> เผาบนเรือหอนหนวดกุ้งครับเรือตะหางลงมา <laughs> นี่ครับบรรยากาศ มื้อนี้นะครับพี่น้องเราเล่นกินท้ายทอดนะครับให้เบิ้งนะครับ นำเสนอการอัดบั้งไฟทอสองนะครับ
ครับปีนี้หาอยู่ครับไม่ข้างพี่กายบ่ได้หาผุดของสาธิตไม่ข้าง
ขั้นตอน ใส่ไหมครับ
หาผมก็อยู่ครับใส่ห้องหัว
โอ้ เพิ่นเฮ็ดไปจูดใส่นอเขายกเลิกบ่ล่ะ <laughs>
ก็ถังเจริญก็มา
เอาไปเฮ็ดท่านหนึ่งเขาครับ
สอบละ300
อันนั้นสิเป็นไปได้เนาะ นี่ครับทรายพี่น้อง
บ่ทันฮอนเด้อ จ้า
เอาตากก่อนครับเดี๋ยวฮอนพี่น้อง เอาพี่น้องล้างตากแห้งแล้วนะครับทรายเฮาตากแห้งแล้ว ก็สิมาร่อน ฝาล้านนี่ละ
ได้
ผ่านบ่
ผ่าน
เอามีดใหญ่ๆโหลดไปนี่เลย
ออกมาได้ก็ว่าเบียดเบียน
หินแรงหมี่โหลดวะ
เป็นหัวในบักขามอัดเอาลง
นี่ครับพี่น้องอ่อนทราย ประโยชน์มันคือหยังจานทราย
บ่ ตัวล็อกบังไฟซะว่าง่ายซะ
ไม่
ล็อกบังไฟไปมันเหือดใส่เหือดครัวกับ
มันแน่นเนาะ
มันแน่น
หอยบังโกง
บางโค้ง
สิเลย
สั่งแต่บักดำๆนี่แหม
สิเลยสิเลย
บักหางดำหยันหมอมันติดไปเฮ็ดให้พี่ตัวพี่ตัวพี่ ตัวนั้น
รู้สึกมันมีดำๆที่ข่อยเอามา สร้างออกนี้
บ่ตัวนั้นข่อยเฮ็ดให้ผามันแห้งนี่ซุ่มนี่เอาติดเข้ามาเลยแห้งหมดแล้วซุ่ม
ซุ่มดำๆดูเจ้าเอามาแล้วนี่
เดือดมันมีดิมองหัน
พูดมาข่อยเอาหันมันจะบ่มี
ว่าแต่ของว่าห่วยมองจะไปขวดไว้ที่แรกเห็นมันจะดำๆเจ้าบ่หนอมาเดือดรถไต่คมกกกันบักเดือปะ
ซุ่มนั้นจะบ่มีซุ่มข่อยเอาเห็นหมองเอาแล้วซุ่มบ่มีดำๆ
อย่ามันติดติล่ะ ตอกแม่ในนั้น ลดลงอีกจักหน่อยบ่ให้น้ำหนักมันโพด ทางหนึ่งกับพ่อตัวนอกทางเต็ม
โอ้
ว่า
ทั้งหนึ่งบ่
แม่นทางหนึ่ง
โอเคครับผมพี่น้องร่อนเอาทั้งเดียวก็พอครับ
พ่อ
ต่อไปเป็นขั้นตอนยังครับ
เอาบัง
บังเขาบอก
เขาได้บล็อกนี่คือบล็อกหัว ด้านนี้ได้บ่แม่นด้านนี้ได้พี่น้อง <laughs> ออกบ่
บอกหัวบอกหัวหัวที่ไหนบอกหัว
อันนั้นโค่นหัว
นี่ครับพี่น้องยัดเข้าไปครับผม
ครับ
ตามอาจารย์ม่อนเพิ่นว่า
คอย อย่าให้มันพลิกเด้พี่น้องถ้ามันพลิกมันเข้าตัวเป็นลูกเงินยากอีกเด้ออกบ่ได้
ดันเข้าไปจนจำ
แม่นครับปึ๊บนี่โอเค
โอเค ประเดิมครับ บ้างแรกพี่น้องนี่ของปี64นะครับ ขึ้นคู่ขึ้นขั้นเรียบร้อย
อันนี้ก็กึ่งมาแต่โลงกึ่งได้พี่น้อง พอดีกับนี่
ตา LR บ่
แม่นได้มาจาก เอทีมอเตอร์
ปิดบังไว้ครับบ่ให้ฝุ่นเขาบ่ให้ทรายเขานะครับ <coughs> ต่อไปเพิ่นสิกรอกทรายนะครับพี่น้องหลังจากเราใส่บล็อกหัวใส่บังเรียบร้อยนะครับ
เอาฟ้าผลของ
นี่ครับ ช่างอบย่ามแดงครับผมนี่ ข้อลอยวีพี่น้องนี่ติดตามได้นะครับช่องย่ามแดงนะครับ
บ่ทายจักเทื่อดอกส่งเจ้าของ
นี่เอา เดี๋ยวพี่น้องกองให้เต็มนะครับไล่ทรายบาน
มึง
ครับพี่น้องหลังจากเต็มนะครับ
ไล่ใส่ครับ
ช่างอบเพิ่นสิไล่แล้วนะครับ
พ่อครับสำ
ห่วยพ่อเราไปอีก นี่ครับสุดลงแล้ว โอ้ยมาเฮ็ดง่ายแต่เว้ย <laughs> มันแน่นแล้วบ่จาน
สูตรครับบอกนี้บ่ได้เคาะแห้งครับ
มาเฮ็ดง่ายแต่ลอกไปแบกใต้เบิ่งพอบ่ครับ
หลงทาง
ต้องอ่อนแบกขึ้นมาหามองไปบ่ได้
ข้อนี้ ซ้ำนี่ก็พอเนาะ
เนี่ยครับ
อยู่แล้ว
วันนี้ประกับ
ประกับ
ปากบอก
ล็อกกันบางโคตรครับ
ใส่น็อตหมุนพร้อม
แหวนกับโอ้ยลืมว่าแหวนมาอีก
ดินริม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  เห็นดินบ่
ริมอยู่แต่ละ หาหันตัวหัน ใส่อยู่บ่ริม
ใส่เลย
ใส่ผิดได้หรอปะ
นี่ครับหมุนน็อตให้เรียบร้อยพี่น้อง
โอ้นี่ได้เห็นละ
ตัวนี้เพิ่นใส่ริมนะครับพี่น้อง
เอา
ริมพิเศษเพิ่นมันมักล่มว่าซั่นอัดแล้วมันเสียกออกมาทั้งปี หมุนให้แน่น ให้แน่นบ่หรือจำอยู่
แม่นเลย ห้ามโยกห้ามเคลื่อน
น็อตเบอร์14
เกิดจาก AT มอเตอร์ครับ
จาก AP มอเตอร์สนับสนุนครับผม อภินันทนาการบอกจาก ย่ำแดง
เวียนกับบ่มาให้
นี่ครับ ซื้อค่ายเพิ่นก็ตั้งน้ำยำนะครับยำไพ่แดงๆนะครับ บ่ซักจักเทื่อ
สี่อัน <laughs> ยาว
ย่ำแดง นี่ มาตรฐาน
เพื่อนฝูงพี่น้องกันครับกับ AP มอเตอร์
มาต่อไปยังครับบัน
ครับต่อไป
อันดับแรกคือเอาทรายมาตากนะครับพี่น้องตากแห้งๆแล้วก็ร่อนนะครับ ทรายเขาจะร่อนโดยผ้าแยงนะครับผ้าล้านเขียวๆนะครับแล้วก็ เอาบังเขาบล็อกนะครับใส่หัว เหล็กบังคับหัวไว้นะครับแล้วก็เอาลงบล็อกนะครับแล้วก็ให้ทรายเต็มแล้วก็ไล่ทรายใส่ริมตัวนี้นํนะครับเทคนิคเพิ่นเนาะตัวนี้ก็เป็นเทคนิคคือว่าบล็อกมันอาจจะเคลื่อนน้อยนึงนะครับ นี่คือความชำนาญการของช่างอบนะครับเพิ่นใส่ประจำนะครับพี่น้อง ต่อไปเปิดเครื่องบ่ครับ
ครับผม
สากแรกบ่นี่
ตาแก่ครับใส่ประกับรอครับ
นี่ครับมีประกับล็อกผม
เจ้าเลยจะรถลงเลย
ครับรอครับ เออ
โอ้มีบอพร้อมพี่น้องนี่บอประจำตำแหน่งเพิ่นครับ
นี่พระเจ้าตัวนี้ใส่ที่เหลือง
โอ้ย นี่ครับเขาท่าแล้วพี่น้องเขาท่าแล้ว ใส่ปอนเท่าใดบาทนี้ในการอัด
นะครับ
400
3,800 3,800ครับ
3,800 3,800 ปอนด์บ่
ครับผม
โอ
800 PSI
้ 800 PSI เพิ่นว่า
พี่น้อง มือหัว
มือหัว กระป๋องหนึ่ง
สอง
สองบ่
เอาอย่างจำ3,700พอเด้อ3,800 3,700พอ
มื้อนี้สิลดนะครับ เหลือ 3,700 3,700
น้ำหนักเกินหมูว่าน เอา ใส่สอบเมื่อสองกระบอก
มาตรฐานมันที่น้ำหนักประมาณเท่าใดช่างอบพอดีงาม <laughs> นี่ครับสากลงพี่น้อง
บังไฟอัดไปเมื่อวานหาบังได้7 โล 2น้ำหนักเกินครับ
นี่
ใส่สองปองเลยมัน
นี่ตัวนี้มันเป็นตัวล็อกบัด
ดึงล็อก
นี่ นี่
กันสาโกงครับ
นี่กันมันดีดใส่กัน
ดึงให้เราลิกเข้าไปครับผม นี่ละ FC คอมเมนต์มาขนาดต่อจากนี่ละตัวนี้ละ <laughs> มันบ่มีผลหยังบ่จาน
ตัวได้ครับ
นี่ตัวต้องช่วยเลยจังครับ
ตัวต่อนี่แม่ต้องชำนาญต้องแม่นนี่ลี
ต้องชำนาญครับต้องแม่น
นี่ครับ
อัดมาแต่อายุ12 ปีครับ
<laughs> เพราะว่า FC ว่านี่ขัดเด่นออกนี่เรียบร้อยนะครับเหลือแต่ชื่อกับนามสกุล
ตายครับเด็ดออกตายครับก็เด็ดออก
ครับเริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เบิ่งเกครับเบิ่งเก โอเค นี่ครับ สากที่หนึ่งผ่านไปพี่น้อง หนูหัวพ่อบ่
พ่อตัดแรก
พ่อสันแรงมากแล้วครับนี่หนูพ่อครับผม โอ้ถอดออกดังโบก
เดี๋ยวอยู่
ครับ
ลดลงเด้อนี่บ่ลดลงหน่อยนึง
โอเค
เดี๋ยวมันอิ่มปวดไรเครื่องกินอย่างเงี้ย
นี่ครับ ตัวต่อเพิ่นพี่น้อง คือบ่เฮ็ดให้มันลงตัวหรอจ้างอบสาก
ยากครับต้องไล่แนวเลยครับ
เนี่ย เรื่องภาษา
โอเคครับผมสากที่สามพี่น้อง โอเคครับผมไปเรื่อยๆจังซี่พี่น้อง จนจะเต็มนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งการใส่เท่าใส่หยังต่อนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม
ก็เลยฟังแต่ว่า
หลายหมู่กอง
ไปส่งลูกสาวพ่อเฒ่าซื้อเราเกลือเมามากก็บ่ได้
ตึงหาตึงขั้น
แม่งเงียงครับ
ให้
<laughs>
เห็นอยู่บ่เห็นตัวอยู่บ่ไปถ่ายเอาหั่น
เห็น
เห็นมันไตอยู่บ่
เรียบร้อยครับพี่น้อง บังแรกไล่สดนะครับบังที่สองนี่จะถ่ายเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับในการเอาบังออกนะครับ ชมลำตัวนายห่างเพิ่นมาแล้วนะครับ มาสนับสนุนแล้วตอนนี้
นายหางนี่นายช้าง
มีอย่างว่าตาลาพอโตจากเฮียนได้
ฮะ
มีอย่างว่าตาลา
เนี่ยเขาก็ปล่อยตัว
มีอย่างว่าตาลาพอโตจากเฮียนได้
<laughs> มาตรฐานบ่ เป็นไงครับบังที่สองความคาดหวัง
สวยคือบางแหลก
9 โล 3บ่
<laughs> รถแรงดันลงครับ
เศร้าอ่ะ
เอสพีมอเตอร์เพื่อนบ่มักตัวใหญ่
ลองเล็กนี่แล่นนี่กันนี่
นี่ครับพี่น้องกำลัง
โอ้ยก็ยกขึ้นได้จัง
ขอสายนะครับ
ยกขึ้นซะก่อนจะ ของ
เอาหยังคล้องไว้
เดี๋ยวมันรัดไว้ บีบมือกันมันบ่หนีก็บ่กันไว้เด้
มีประวัติดิ
ว่าเฮ็ด
โอ้ย ก้อนไม้หันแตก
ไปแล้วไปแล้ว ก็บ่เตือว่าเฮ็ดอยู่ว่าอยู่คือ บ้านว่ามันเห็นอยู่ บ่เห็นว่าบ่คือ เดี๋ยวขาดนี่อยู่แค่นี้
พี่นายาจากเด็กอยู่
ตาโอ้ย20 ปีเลยนี่กระบอกตัวนี้
อยู่บ้านนะทอดหาออกมาหา4 โมง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีกบาทนึง สุดยอดของลำโต อุ้ย
แต่ปลาเนี่ยมันยังใหญ่อยู่เนาะ
มางามทีเดี
เป็นไงครับนายห่างผ่านอยู่วะ
เออคือบั้งไฟเนี่ยครับมัน
<laughs>
เราร้ายที่ว่าน
โอ้ยงามไปบังตั้งหยอดหนำนี่งามดิ
ตามเวลาตามเวลาบ้าน
ตัวหมู่บ้านคือหยังตัวหมู่บ้านไอ้นั่น
ฮะ
ตัวหมู่บ้านคือหยัง
เดี๋ยวจะสิไป
หัวก็งามโอ้หัวแหงงามแหงเว้ยบังนี่ ขวางขึ้น
บังนึงบังนึง
โอ้สุดยอดของลำโตครับพี่น้อง
ออกแล้วบ้าน
มือดอกนี้มือ มาตรฐาน โอ้ยงาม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 โอ้บักเฮ็ดหัวเนี่ยสีเด้อจานมอนเด้อ เฮ็ดหัวแบบนี้แหละ ถือลอกจากหัวบัดนี้
อาซ้ำเวียดเก้านะพ่อ
เวียนนี้เนาะ
ใส่หัว
แบบสวยครับ
ไปสั่นเบิ่ง
เป็นล็อกเป็นร่องเลย
บางนี้งามงามกูสุบัง
เป็นขอให้ก็ใส่
เอาไปไหนหน้าห่างไปไหนหน้าห่าง
คือไฟอยู่ครับ เมาร้ายบ่ได้ให้จอ
โอ้ยปรับปรุงสถานที่เฮาเนี่ย
เอาใส่ตะกร้าเลยไปที่ไทย
5 โล8 13 โล 6 เก้า
โอ้เก่าผู้ดี
Okay.
เป็นดาวมา
โลเก้า
โอ้งามแฮงแต่ว่างาม
อยู่
มาตรฐานบ่ครับ
ตลอดได้ป่าน
เอาละเอาไว้ข้างนอกพี่มองซ้ายมันเสมอพี่
นะครับ ห้องทรายไว้นะครับออกสองบังแล้วนะครับมันนี้ โอเคครับผมพี่น้องเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับในการอัดบั้งไฟท่อ PVC ขนาดท่อ2 นิ้วนะครับพี่น้องนี่ น้ำหนักก็7 โลก็6 โล9นะครับพี่น้องก็ถือว่ามาตรฐานนะครับสวยงามดีนะครับบอกนี่นะครับ
ไฟ
เดี๋ยวเราไปรอลุ้นรอชมน้องกันครับพี่น้องวันพุธนะครับ วันพุธจักบังครับ
สองสองครับ
สองบังนะครับวันพุธ
ในงานมาสอง
สองบังนะครับบังละ จุดให้พร้อมบังละ
พันเอาอำเภอ1,200ครับ
มันไกลๆนะครับพี่น้องบ่ได้ไปไกลนะครับ
ฝั่งละ 1,200
โอเคนะครับ โอ้มีให้เสืออยู่ในบังไฟพี่
เอาละอันไปจอพญาแถน
คุณครับขึ้นที่น้ำบังไฟให้นะครับ เอานะครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับ ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับในการเฮ็ดบังไฟนะครับจุดขอฝนนะครับเดือน 6พบกันคลิปหน้าครับผม
มาตรฐาน
สวัสดีครับ